เรื่องมักวิธีวันนี้จะให้ดูมัควิธีของคนเจ็บไข้ผู้ที่ป่วยผู้ที่อาพาธในหนังสือพุทธวัณะหมวดธรรมเรื่องของมัควิธีที่ง่ายตัวนี้ที่เราสามารถมาดูได้ที่มูลิธิพุทธโครนะ ตรงกันข้ามฝั่งของวัดเนี่ยในหน้าที่92พิกุทั้งหลายถ้าธรรมะห้าประการไม่เว้นห่างไปจากคนเจ็บไข้ทุกประาพคนใดข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้น พึงหวังได้คือเขาจะกระทำรรให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตตินาอนาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญายิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว รรมะห้าประการเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุหนึ่งเป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกายอยู่อสุภานุปัสสีกายเยวิหรติสุภาคืองามอสุภาคือไม่งาม กายเยก็คือกายการเห็นกายไม่งามความไม่งามในกาย 2. เป็นผู้มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหารอาหาเรปฏิกูลสัญญีปฏิกูลของอาหาร นะเพราะอาหารเนี่ยเป็นส่วนประกอบของร่างกายนี้เองนะร่างกายนี้ก็นำอาหารนะเข้าไปใชนะ้ประกอบกันเป็นร่างกายนะก็คือดินน้ำไฟลมนั่นเองดังนั้นอาหารไม่ได้มีแต่อาัศาธะรสอร่อยมันมีอาทธินวะด้วยนะการที่เราเคี้ยวข้าวนะเราลองกลืนออกมาเราก็เห็นแล้วว่ามันไม่งาม เรียกอาหารใหม่อาหารเก่านะพอเป็นอาหารเก่าแล้วก็ไม่งามละเป็นอุจละนะปัสสาวะนี่ก็ต่อมาเป็นผู้มีความสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงสัพภะโลเกอนภิรัสัญญา ข้อต่อมาเป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงสัพพสังขารเรสุอนิจจานุปสัสสีในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรน่ายินดีเพราะความยินดีเป็นเหตุให้เกิดการเข้าไปยึดติดความยินดีความพอใจเป็นตัวสังโยชน เป็นเครื่องร้อยเครื่องผูกเครื่องร้อยลัดนะผูกให้เราติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคืออะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้ามรณสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในอยู่มรณสัญญาโข ปนัตสอัจฉตังสุปฏิตาโหติม <c oughs> <c oughs> รณะสัญญาสัญญาในความตายในความดับในความแตกสลายเขาเห็นด้วยดีในภายในหรือตั้งไว้ด้วยดีในภายใน เราคอยเห็นความดับความตายเรื่อยๆอันนี้คือห้าข้อของคนเจ็บไข้กายไม่งามอาหารเป็นปฏิกูลในโลกทั้งปวงไม่น่ายินดีสังขารทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่เที่ยง มีสัญญาณในความดับเห็นความแตกสลายความดับไปพิ่คุทั้งหลายรรมะห้าประการเหล่านี้ไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุกปภาพคนใดข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้คือเขาจะกระทําให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ พราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาณยิ่งเองในปัจจุบันนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเที่ยวสามารถเข้าถึงมรรคผลขั้นสุดท้ายได้เลยนะคือเจโตวิมุตตปัญญาวิมุตตอหาอาสวะไม่ได้เข้าสู่ความเป็นอรสผลนั่นเอง คนเจ็บป่วยไข้ยอย่างที่วันก่อนบอกไปหลานของ อันเตเอกพลนะกำลังวิ่งเล่นเก้านะอี้ดนตะรีอยู่ยังเด็กๆเ,นะเห็นว่าล้มทั้งยืนนะถ่ายคลิปมาให้ด,ดนะูแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็ดีญาติๆมีศรัทธาก็ได้ให้ฟังอุทวสนะในช่วงมรณะกาเล <c oughs> ก็เลยได้รับอนิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้ทุกประการตามภคุณสูตร นัยยะอื่นก็มีอีกข้อหนึ่งนะันยะนี้ใช้กับบุคคลทั่วไปก็ได้นะรงบอกว่า ทำห้าประการเป็นอย่างไรหนึ่งมีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายในนั่นเทียวเพื่อเกิดปัญญารู้ความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งธรรมทั้งหลาย 2. มีปกติเห็นความไม่งามในกาย สม,มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร 4. มีความสำคัญว่าในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรน่ายินดี 5. มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงพิกุทั้งหลายบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเป็นพิขุหรือพิกุณีก็ตาม จเจริญกระทําให้มากซึ่งธรรมะห้าประการเหล่านี้ผู้นั้นพึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลทั้งหลายสองอย่างคืออหาตผลในทิฏฐธรรมหรือว่าอนาคามีผลเมื่อยังมีอุปธิเหลืออยู่ เราก็ลองฝึกได้นะห้าข้อจริงๆก็จะมีนัยยะอื่นๆอีกแต่อันนี้เป็นนัยยะที่น่าสนใจทั้งคนปกติทั้งคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยเป็นหัวข้อที่คล้ายกันมาก ดูแล้วในหลักการเนี่ยก็คือพระองค์ให้เราเห็นโทษนั่นเองเห็นโทษของรูปนะร่างกายของเราที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราของเราอยู่นี้นะถ้าเรามันเห็นโทษเรื่อยๆเห็นโทษเรื่อยๆเนี่ยความที่เรายึดถือเราพอใจอยู่มันจะก็จะค่อยๆค,คลายลงไป ังนั้นจะเห็นว่าความตายเนี่ยเกิดขึ้นได้กับเราอยู่ตลอดเวลาพวกเราทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่ไม่ควรประมาทองค์จึงให้เราเนี่ยไม่ประมาทต่อความตายไม่ประมาทในชีวิตชีวิตของคนเราสั้นมาก ดังนั้นชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยพยายามยังประโยชน์ให้กับตนเองอันดับแรกเลยเพราะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เส้นทางนี้เราต้องไปเองเวลาเราเจ็บป่วยไข้เนี่ยคือไม่มีใครป่วยแทนเราเจ็บแทนเราตายแทนเราได้ เราทั้งหลายทุกคนจะต้องเป็นผู้ที่มีสาระมีที่พึ่งพยายามฝึกวางจิตอยู่กับกายของเราเรหมายใจเข้าเราหมายใจออกคอยละความเพลิอนอยู่เรื่อยๆคือละภพละชาติอันเป็นตัวทำให้เราเนี่ยต้องไปบังเกิดขึ้นใหม่ในภพใหม่ในชาติใหม่ต่อไปได้อัตภาพ ดังนั้นเมื่อภพชาติมันเกิดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราพยายามฝึกละฝึกทิ้งฝึกวางความพอใจในภพวางความพอใจในชาติพอใจในภพคืออะไรคืออยากรู้อยากคิดอยากนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่พอใจในชาติก็คือเมื่อคิดนึกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เพลินไปเพลินไปกับความคิด ความนึกต่างๆเหล่านั้นอดีตบ้างอนาคตบ้างดังนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ยพยายามละพพพยายามละชาติซึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแล้วว่าสองตัวนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูง โดยพระองค์แบ่งสังโยชน์มาสามกลุ่มข้อแรกคือห้าเบื้องต่ำข้อที่สองคืออุปติปฏิลาภิการนิสัญโยชนานี้ข้อที่สามคือเพราะว่าปฏิลาพิการนิสัญโยชนานี้เราจะเห็นว่าข้อแรกเนี่ยเอาสังโยชน์เบื้องต่ำไปแล้วห้าข้อห้าข้ออยู่ในข้อแรก แต่นั้นข้อที่เหลือเนี่ยต้องเป็นเบื้องสูงละแต่เบื้องสูงเนี่ยปกติพระองค์จะตัดรูปราคะอรูปราคะมานะอุทตจาวิชาอันนี้พระองค์ตัดแค่สองข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเราก็คือการที่จิตนั้นไปสร้างพบใหม่กับการที่จิตเนี่ยเพลินไปกับพบใหม่ การที่มันไปสร้างภพใหม่แล้วเราทําให้เราเนี่ยได้มาซึ่งภพพอใจในภพสัตว์ทั้งหลายพอใจในภพนะพอใจในธรรมารม์ธรรมชาติต่างๆที่จิตไปรับรู้ดัง <c oughs> นั้นสิ่งเหล่านี้วิธีแก้คือไม่ให้เพลิน เมื่อเราละความเพลินทําให้ความเพลินในจิตของเราเนี่ยสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็พยายามไปถึงจุดที่เราไม่สร้างพบใหม่ดังนั้นการรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยพยายามรีบละรีบทิ้งรีบวางให้ไหวที่สุดอันนี้จะทําให้เราเกิดเป็นอุปนิสัยนิสัยในฝั่งกุศลในการทิ้งพบในการทิ้งชาติ ละชาติได้เป็นอันตรายปริภายีบุคคลละพบได้นะเป็นอนาราัตผลดังนั้นก็อยู่ที่กำลังของเราถ้าเรามองภาพเข้าใจแล้วก็ให้เราฝึกละฝึกทิ้งความคิดต่างๆที่คิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความคิดที่ ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระเนี่ยเยอะเยอะมากนะคือความคิดในเรื่องการพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนี่ยหรือความคิดนะในการที่จะพยาบาทในการที่จะเบียดเบียนอันนี้เป็นความนึกคิดที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนึกคิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วพยายามละพยายามทิ้งให้ไวที่สุด จากนั้นสร้างความคิดในทางที่เป็นประโยชน์เป็นกุศลคือเรื่องของอริสสัต4ีการเห็นทุกขนะ์การไข้ควรเรื่องทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์วิธีถึงความดับไม่เหลืแห่งทุกข์การไข้ควรเรื่องของอายจตนะเหตุเกิดของมันเป็นยังไงความดับมันเป็นอย่างไรนะวิธีดับมันเป็นอย่างไร ใครควรเรื่องปฏิจจสมุปาทอิทัพปัจจยาตาว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดขึ้นถ้าอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีถ้าอะไรดับอะไรจะดับอันนี้คือการใครควรในส่วนที่เป็นกุศล ซึ่งท่าวันทั้งวันเนี่ยเราคิดค่ควรเรื่องเนี้ยเรื่องของปุศลจนกระทั่งเนี่ยอกุศลไม่มีอยู่ในจิตในใจเลยแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสเนี่ยพระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่าบุคคลนี้จะปรินิพันฑ์ในปัจจุบันอันนี้ก็เป็นมรรควิธีที่ง่ายอีกอันหนึ่ง เพราะเพียงแค่เรามีความเพียรมีวิริยะมีอุสาหะมีความเพียรพยายามที่จะคอยทิ้งอกุศลอยู่เรื่อยๆทำเพียงเท่านี้ในชาตินี้เราสามารถเข้าถึงอนาตตผลด้านมาผลนิพพานแน่นอนพระผู้มีพระภาคก็ได้ส่งรับรองแล้วก็ชี้ประเด็นให้ โดยมรรควิธีตรงนี้ก็ตรัสไว้กับพระอ,อนนต์เรื่องของอินทรีย์ของสัตว์ซึ่งพระองค์เป็นผู้ที่อย่างรู้รอบรู้ดังนั้นสัตว์ที่มีกำลังทำได้ขนาดนี้ก็จะปรินิพานแน่นอนดังน้นก็ให้พวกเราพยายามฝึก ลนะนันทิละนัทะนทิไปเรื่อยๆพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากทำอะไรในปัจจุบันก็ให้รู้คิดนึกการงานเรื่องใดเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ปล่อยได้ละแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบันนะเราทําปัจจุบันให้มากเนี่ยปัญญามันเกิดเองเสร็จแล้วเราน้อมไปคิดนึกเรื่องงานใดๆเนี่ยมันจะคิดได้เร็วหานะทางออกได้เร็วและเป็นทางออกที่เป็นผู้ส ไม่เป็นอกุศลเป็นทางออกที่เป็นประโยชน์มากไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและเป็นประโยชน์ทั้งผู้อื่นดังนั้นถ้าเราทําได้อย่างนี้มันจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องการงานที่ดีที่สุดสําหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้ให้กับพวกเราเพียงเท่านี้ก็ ความคืบหน้าของทางวัดก็พยายามติดตามที่ Facebook พุ๊กโฆศณะเรียวนะอันนี้เราก็เพิ่งเสร็จงานกระถินมานะนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เ,เก็บงานนะเดีวก็จะมีอาสากลุ่มหนึ่งมาช่วยในการเก็บเนะนะข้าวของต่างๆ ให้เข้าที่เข้าทางทําความสะอาดเก็บให้เรียบร้อยเพื่อได้พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ในเวลาต่อไปซึ่งในช่วงที่จะมีในเดือนธันวาข้างหน้าอีกประมาณเดือน2เดือนเนี่ยก็จะเป็นงานรักศรัทธาที่เราย้ายจากช่วงเดือนพฤษภามาเป็นช่วงเดือนธันวาซึ่ง สำหรับปีนี้ในปีนี้เราก็จะจัดกันที่วัดซึ่งเป็นสถานที่โล่งโปรเหมาะสมกับภาวะการปัจจุบันที่มีโรคระบาดไปทั่วโลกซึ่งเราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันเพื่อสุขภาพของพวกเราทุกๆคนสำหรับวันนี้ก็ฝากข้อทําไว้เพียงเท่านี้ ก็ขออนุทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาตั้งใจประพฤติธ,ธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลากริยายะได้มาทำบุญปุญญากริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอนิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จพระผลนิพพานในอนาคตการนันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอ